เป็นลูกค้าที่ทำร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่ ทุกท่านลองคิดภาพตามครับ ร้านอาหารเปิดมาเถ้าแก่เปิดร้านอาหารมาก็เป็นธุรกิจ SME ปัจจุบันเขามีทั้งหมด หกสิบเจ็ด สาขา pain point ของเขาคือเขาเปิดที่เชียงใหม่ แต่เขาอยากไปเปิดสาขาที่จังหวัดอื่นๆ เถ้าแก่ถ้าเปิดที่เชียงใหม่เขาขับรถไปดูเอ้ยยอดขายเป็นยังไงบ้างร้านดีไหมนะครับแต่พอเขาเปิดหลายจังหวัดเขาไม่สามารถที่จะวิ่งไปดูได้ทุกจังหวัดนะครับการที่เขาวิ่งไปนั่นคือเสียเวลา ปัญหาที่ สอง ที่เขาเจอนะครับก็คือเรื่องของสต็อกหายของหายนะครับอย่างเมื่อกี้พี่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังเรื่องของข้าวมันไก่ จะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยไก่ ห้า ตัวจะขายได้ร้อยจาน สิบ จาน ยี่สิบ จานนะครับมันก็จะมีสูตรคำนวณ ปรากฏว่าพ่อครัวเอาไก่ของเราไปนะครับหรือมีการขโมยเกิดขึ้น เราจะคำนวณยังไง ถ้าเราไม่เอา Data เข้ามา อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของเงินสดหน้าร้านนะครับวันนี้พนักงานของเราทำงานเสร็จละ ตกตกเย็นนะครับปิดร้านแล้วก็ต้องมานั่งทำบัญชีทำบัญชีเสร็จส่งยอด ทั้งๆที่มันสามารถที่ทำเป็น automatic ได้พนักงานเองก็ไม่ได้อยากจะใช้เวลาหลังจากปิดร้าน อยากจะกลับไปอยู่กับครอบครัวต่างๆนะครับภาพพวกนี้คือปัญหา เราเข้าไปช่วยอะไรนะครับเราไปเชื่อมสาขาเขาด้วยกันทั้งหมดนะครับหกสิบเจ็ด สาขาเขาในปัจจุบัน เขาสามารถที่มองเห็นยอดแบบ real time ได้ เขาสามารถเห็นเลยว่าของขายดีคืออะไร ingredient หรือเออหรือของที่เขาใช้เนี่ยมีอะไรที่ต้องเพิ่มหรือต้องซื้อหรือต้องเปลี่ยนนะครับของมันจะได้ไม่เสียของมันจะได้สดอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่ทำนะครับรวมไปถึงกล้อง ซี ซี ที วี ต่างๆ ในการมอนิเตอร์หรือแม้กระทั่งพ่อครัวไปยืนอยู่หน้าตู้ใช้เวลาเกินไปนะครับก็จะมาปรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือปรับเปลี่ยน efficiency ในสาขานั้นๆได้ อันนี้คือสิ่งที่เทคโนโลยีเข้าไปช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าดูจากตัวเลขนะครับเขาสามารถที่จะ boost ยอดขายจาก แปดร้อย กว่าล้านเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน แล้วก็ผลักดันบริษัทเขาเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้